สำหรับ อี พี นี้ ผมจะเล่าเหตุการณ์ตอนที่พี่ชายของผม ไปทำงานที่พูลวิลล่าแห่งหนึ่ง ในชะอำ โดยตอนนั้น พี่ชายของผมเพิ่งทำงานได้เพียง สองถึงสาม เดือน เวลาในการเข้างานของพี่ผมนั้น จะเข้างานตอนห้าโมงเย็น เลิกงานอีกทีก็ตอนตีสองครึ่ง เหตุการณ์ต่างๆก็ดูปกติดี แต่วันหนึ่ง ที่ทำงานของพี่ของผม ได้รับรปภ.คนใหม่เข้ามาทำงาน โดยวันนี้เป็นวันเริ่มงานวันแรกเลย เนื่องจากคนเก่าลาออกไป พี่ชายของผมก็มาทำงานห้าโมงเย็นตามปกติ แล้วก็ได้พูดคุยทักทายกับรปภ.เพื่อทำความรู้จักกันเอาไว้ ช่วงหัวค่ำไปจนดึก เหตุการณ์ต่างๆก็ปกติดี จนถึงเวลาตีหนึ่ง พี่ชายของผมก็เห็นว่า รปภ.ใหม่นั้น วิ่งหน้าตื่นมาที่หน้าฟอนต์ ดูท่าทางตกใจอะไรมาก็ไม่รู้ พูดไม่เป็นภาษาเลย พอตั้งสติได้แล้ว รปภ.จึงบอกกับพี่ของผม และพนักงานคนอื่นๆว่า มีผู้หญิงผูกคอตาย อยู่บนต้นก้ามปูที่อยู่ติดกับรั้วด้านหลัง ตอนนั้น จึงทำให้ชุลมุนวุ่นวายกันไปทั่วทั้งที่ทำงานเลยทีเดียว พี่ของผมกับพนักงานคนอื่นๆ ก็ได้ให้รปภ.คนนี้ พาไปดูตรงที่ว่ามีผู้หญิงผูกคอตาย แต่พอไปถึงตรงที่รปภ.บอก กลับพบว่า ไม่มีอะไรเลย จนรปภ.คนนี้ได้ร้องอุทานขึ้นมาว่า หายไปได้ยังไง เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ผมมองดีแล้ว และไม่ได้ตาฝาดแน่ๆครับ เพราะผมขยี้ตาดูตั้งหลายที ก่อนที่จะวิ่งไปที่หน้าฟอนต์ ในวันต่อมา พี่ชายของผมก็ได้ทราบข่าวว่า รปภ.คนนี้ได้ลาออกไปแล้ว เนื่องจากไม่กล้ามาทำงานที่นี่อีก แล้วคืนต่อมา หัวหน้าชุดตรวจรปภ.ก็มาตรวจการทำงานของรปภ.แต่ละพื้นที่ โดยหัวหน้ารปภ.คนนี้ มากับภรรยา ก็ได้พากันเดินตรวจตามป้อมยาม แล้วจู่ๆภรรยาของหัวหน้ารอปอภอก็เห็นคนใส่ชุดสีขาวเดินวนไปวนมาอยู่บริเวณกำแพงใกล้กับต้นก้ามปูที่รอปอภอที่ลาออกไปแจ้งว่าเจอผู้หญิงผูกคอตาย เมื่อภรรยาของหัวหน้ารอปอภอมองอย่างชัดเจนแล้วก็รู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆจึงชวนหัวหน้ารอปอภอกลับในตอนนั้นเลยผ่านไปอีกประมาณ สองถึงสาม วัน มีแขกเช็คเอาท์ออกหกหลัง พี่ชายของผมกับเพื่อนเลยไปสำรวจและทำความสะอาดห้องพักซึ่งวันนั้นพี่ชายของผมได้เข้างานช่วงกลางวันก็ได้ทำความสะอาดหลังอื่นๆมาจนถึงหลังที่หกในเวลาประมาณห้าโมงเย็นเพื่อนพี่ของผมก็ได้ไปทำความสะอาดในห้องน้ำและแกก็ปิดประตูห้องน้ำไว้เพื่อตอนล้างห้องน้ำน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกมาด้านนอกส่วนพี่ของผมก็ได้เดินลงมาเอาผ้าปูที่นอนกับพวกปลอกหมอนที่ชั้นหนึ่งเพื่อจะเอาไปขึ้นเปลี่ยนบนห้องแต่พอพี่ของผมกำลังเลือกผ้าอยู่ที่ชั้นหนึ่งนั้นก็ได้ยินเสียงเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำเรียกชื่อของแกซึ่งเสียงนั้นเหมือนกับว่าเพื่อนอยู่ใกล้ๆมากแต่พี่ของผมก็เอะใจว่าเพื่อนอยู่ในห้องน้ำชั้นสองแต่ทำไมได้ยินเสียงเพื่อนเรียกอยู่ข้างๆหูพี่ผมก็ไม่ได้ขานรับแต่อย่างใดพอกลับขึ้นไปชั้นสองพี่ผมก็เปิดห้องน้ำเข้าไปเพื่อจะถามว่าได้เรียกผมหรือเปล่าแต่เพื่อนของพี่ชายกลับชิงถามก่อนว่าเรียกผมตะกี้มีอะไรหรือเปล่าพี่ชายผมก็อึ้งไปสักแป๊บแล้วพูดไปว่าผมอยู่ชั้นหนึ่งเอาผ้าปูอยู่นะยังไม่ได้ขึ้นมาชั้นสองเลยนายแล้วนายได้ขานรับไหมเพื่อนของพี่เลยตอบว่าไม่ได้ขานรับนะเพราะคิดว่าถ้ามีอะไรก็คงจะเปิดประตูเข้ามาหาแล้วพี่ก็ได้ถามเพื่อนกลับว่านายได้เรียกเราหรือเปล่าตอนเราเอาผ้าปูอยู่ชั้นหนึ่งเราได้ยินเสียงนายเรียกเราอยู่ใกล้หูมากๆเพื่อนเลยตอบว่าผมยังไม่ได้ออกจากห้องน้ำเลยทั้งพี่ของผมและเพื่อนก็ต่างมองหน้ากันแล้วขนก็ลุกสู้ขึ้นมาทันที แล้วรีบพากันทำให้เสร็จ รีบกลับออกไปจากที่นี่ ต่อมาเจ้าของบริษัท จึงได้ทำบุญใหญ่บริษัท ซึ่งตั้งแต่เปิดโครงการมา ทางบริษัทยังไม่ทำบุญบริษัทเลยสักครั้ง มีพนักงานหลายตำแหน่ง ที่อยู่กันได้ไม่นานก็ลาออกไป เนื่องจากพบเหตุการณ์หลอนๆชวนขนหัวลุกแบบนี้อยู่ตลอด หลังจากที่ทำบุญใหญ่ที่บริษัทแล้ว ก็ไม่รู้ว่ายังมีใครเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบนี้อยู่อีกหรือเปล่า เพราะว่าพี่ชายของผม ได้ลาออกจากที่นี่แล้ว หลังจากทำบุญบริษัทได้ไม่กี่วัน ท่านผู้ฟังคิดว่าเสียงที่พี่ชายของผมกับเพื่อนของแกได้ยินนั้น คืออะไรกันแน่ครับ แล้วถ้าขานรับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ ลองเม้นบอกกันบ้างนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ